ได้มาแล้วสองใบ ก็คือเราซื้อจากตู้นี้นะคะ Ticket Octopus Selling Machine ปกติเนี่ยถ้าหากเราดูคลิปใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะพาเราอะไปซื้อที่อะไร Octopus Card อะที่เคาน์เตอร์ แต่วันนี้บังเอิญมากันแล้วมาเห็นตู้ machine จะลองซื้อดูนะคะว่าซื้อยังไง เวลาออกมาเนาะออกจากเขาเรียกอะไรนะ ทางออก พอออกจากทางออกเสร็จแล้วตรงมาเลย มันจะมีแบบเหมือนแบบ train ticket เนาะ train ticket อะ train ticket ตรงนี้ ยี่สิบสี่ นาทีถึงแต่ว่ามันแพงไงเราก็ต้องเรากำลังจะเดินไป bus ตอนนี้เรามาที่ตรงเนี้ยตรง machine ก่อนอ่ะอันนี้นะ เราสามารถซื้อ Octopus ได้ เราก็แค่เริ่มต้นกด Octopus กดสีเขียว แล้วเรามาดูว่าใช้บัตรอะไรวีซ่าเสร็จแล้ว ตรงนี้มาที่นี่ปึ๊บ ไม่ได้ insert Please wait. Approve printing remove card ได้มาแล้วสองใบ ก็คือเราซื้อจากตู้นี้นะคะ Ticket Octopus Selling Machine ทีนี้การ์ดอะบางทีอะมันแปะได้ ถ้ามันแปะไม่ได้แล้วเรามีชิปใช่ไหมมีชิปตรงเนี้ยเราก็เสียบเข้าไป แล้วมันก็จะ approve ให้ อันนี้จะง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์ทำเองได้เลยค่ะ เราไปขึ้นรถบัสต่อ